กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้องอู้ ตำมะตองพ่อแม่พี่น้องมามากินข้าวด้วยกัน ตำมะตองก็ใบชะพูนี่นะอู้เสียดายผมมีผักละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนไปกินข้าวฝนตกอบ บ่ บ่ก้องนั่งกินข้าวต่ออันนะพ่อแม่พี่น้องแดด อืม ตำมะตองกุ้งใช่ไง อืม ส้ม หอมน้ำปูล้ำหม้อขนาดผมแม่พี่น้อง เจโรตัดคุณน้ำเหมือนเดิมเนอะผมแม่พี่น้องร้านอยู่ตรงฟูดคอร์ท อืม วันนี้พริกขี้หนูสวนแน่นเผ็ดขนาด ตำมะต้อง ตำมะม่วงเนี่ย ตำส้มเนี่ยนะครับ เจ๊โลตัส ป้อแม่ปี้น้อง โลตัสพะเยา แผก๋ายไปก๋ายมา หรือว่าแผไปซื้อของตี้โลตัส ลองแวะไปสั่งจิมผ่อเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง ร้านเจ๊คนงามอยู่ตรงฟู้ดคอร์ท อืม ตกแล้วก็หยุด แล้วก็แดด แล้วก็บด <laughs> สักกำก็มืดมาตกแหม กุ้งแห้งเปิ้นใส่ไส้ใหญ่ขนาด ป้อแม่ปี้น้อง เจ๊อะ อืม นายะนา เสียงรถไถก็จะนักหน้อยเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง อาหารที่เผ็ดนะป้อแม่พี่น้อง ตำใส่พริกแห้ง <laughs> ทุกวันนี้ผ้าบ่ได้แห้งแดดนะ แห้งลม ป้อแม่พี่น้อง อืม อืม มืดมาละ พริกขี้หนูสวนวันนี้แน่นขนาด ป้อแม่ปี้น้อง อู้ เบิ่ม สงสัยเจ้าของสวนลืมฮดน้ำ ป้อแม่ปี้น้อง เข้มข้นขนาด ใบชะพลูหน้านี่ ต้องล้างดีๆหน่อย ป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่าฝนตกมัน ใต้ใบใต้หยัง ฝนตกแล้วมันเอาเศษทราย ทรายดินขึ้นมาติดใบอะ อืม กินตอนเที่ยงๆ ตอนแดดร้อนๆ เนี่ยนะ อู้ เข้ากัน <laughs> แต่ช่วงนี้พายุเข้า ป้อแม่ปี้น้อง ฝนตกตลอด จัดเผ็ด อืม พริกแห้งเจ้คนงามนี่หูเผ็ด <coughs> เผ็ดขนาดป้อแม่ปี้น้อง อู้ หอมลำเหมาะ ตำมะต้องแบบเสน่ห์ชาวเหนือแต๊ๆนะป้อแม่ปี้น้อง อู้ หอมน้ำปูหอมหอมปัมเปอร์ เอาละป้อแม่พี่น้อง ต้มสั่งรสจัดเผ็ดป้อแม่พี่น้อง ได้ดังใจ ส้มมะตองเนาะ เผ็ดพริกแห้งป้อแม่พี่น้องป๊อด ขึ้นขนาด <laughs> ได้ดังใจ ป้า รสจัด เผ็ดนรกแตกเลยป้อแม่พี่น้องโอ้ถึงว่า สุดยอดแต่ ลำกับลำเผ็ดกับเผ็ดเผ็ดจะอีนะป้อแม่พี่น้องหยุดกินบ่ได้เลยต้องกินตลอดถ้าหยุดก็คือย่างเลยเนาะป้อแม่พี่น้อง พิกัดเนาะป้อแม่พี่น้องเจ้คนงามโลตัสอยู่ตรงฟู้ดคอร์ทเนอร์เนาะมีอยู่เจ้าเดียวตำมะม่วง ตำมะต้องตำส้มตำอย่างนี้นะ อยู่ตรงหัวมุมฟู้ดคอร์ทพอดี <laughs> ลองบอกป้อแม่พี่น้องแนะนำ คนตี บ่กินเผ็ดบ่รสจัดแนะนำสั่งรสปกติเนอะเนาะป้อแม่พี่น้อง บัดนี้สั่งรสชาติ Tomza เนี่ย โอ้ ป้อแม่พี่น้อง ต้องคนกิ๋นเผ็ดแต๊ๆถึงจะกิ๋นได้เนาะ รสชาติเหมาะขนาดเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะผมไม่ต้อง บูดเผ็ดขนาด เดี๋ยวไปหาไอ้ตรงกระจิ้มกินก่อน โอ้ บรรยากาศบ้านต้อมสองอาทิตย์ปลายแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็ถ้าจะประมาณสิบกว่าวันน่ะ ที่ฝนตกตลอดพายุเข้าตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แดดแทบจะบ่มีเลย เสื้อผ้าแห้งล้มพ่อแม่พี่น้องเนาะ จะได้ก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเนอเนาะ คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม